สวัสดีค่ะ ต่อไปจะเป็นรายการค้าวันที่ 12 มกราคม โดยโจทย์บอกว่า สั่งซื้อชุดโฮมเธียขออภัยค่ะ สั่งซื้อโซฟาจำนวน 2 เครื่อง เครื่องละ 22,000 บาท จากบริษัทโซฟาบางกอก ให้เข้าไปที่หน้าจอระบบเลยนะคะ เข้าที่ระบบซื้อค่ะ กด Workflow แล้วก็เข้าไปที่ใบสั่งซื้อ โดยรหัส PO นะคะ ในที่นี้จะใช้เป็นสำนักงานใหญ่เล่มเอกสาร 0001 ใบสั่งซื้อกดโอเคค่ะ ให้เรากด F3 เพื่อเพิ่ม ในที่นี้ได้มีการทำไปแล้ว แต่ว่าจะขอกลับมาเปลี่ยนแปลงข้อมูลสักเล็กน้อยค่ะ ถ้าในการทำงานจะกดเพิ่ม แต่ตรงนี้ขออนุญาตกดแก้ไขนะคะ เลขที่แล้วก็เลขที่อ้างอิงเราจะไม่ใส่ค่ะ เราจะให้โปรแกรม Running โดยอัตโนมัติ ส่วนวันที่เราจะใส่เป็น 120158 ค่ะ รหัสผู้ขายตรงนี้ก็ให้ใส่จุดนะคะ แล้วก็ Enter ค่ะ ของเราเป็นของร้านโซฟาบางกอก ก็ให้เลือกเป็นโซฟาบางกอกค่ะ แล้วก็กดเลือก ก็จะขึ้นมาเป็นโซฟาบางกอกให้เรา ตรงนี้ให้เลื่อนมาที่รายการ Invoice สินค้าด้านล่างเลยนะคะ ไปที่แก้ไขรายละเอียดอื่นๆก่อนค่ะ ตรงนี้จากตัว N ให้เราเปลี่ยนเป็นตัว Y ค่ะ ก็จะขึ้นมาให้เรา ยืนยันราคาถึงวันที่ 12/01/58 แล้วเราก็จะไปใส่วันที่ที่จะได้รับของนะคะ เป็น 18/01/58 ค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมาวันที่ต้องการสินค้าเป็น 18/01/58 นะคะ เมื่อทำรายการเสร็จแล้วก็ให้กดโอเคด้านบนค่ะ ตรงนี้รายการก็จะขึ้นมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เลื่อนลงมาที่รายการ Invoice สินค้าด้านล่างนะคะ ตรงช่อง T ค่ะ ให้เราใส่เป็นเลข 1 นะคะ ก็ใส่เลข 1 ค่ะ แล้วก็รหัสให้เราใส่จุดค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ ในที่นี้ของเราสั่งซื้อโซฟานะคะ ก็ให้เราเลือกเป็นโซฟาค่ะ กดเลือกนะคะ ค่ะ ตรงนี้โซฟาก็จะขึ้นมาให้เราเป็นรหัส E03 นะคะ จำนวน 2 ตัวค่ะ ที่เราสั่งซื้อมาก็ใส่เลข 2 แล้วก็ Enter ค่ะ ระบบก็จะขึ้นมาให้เราตรวจสอบความถูกต้องนะคะ เมื่อถูกต้องแล้วก็กดโอเคยืนยันค่ะ เลขก็จะขึ้นมาให้เรานะคะ ก็คือโซฟา จะราคาซื้อ 23,000 บาท ส่วนมูลค่าก็จะเป็น 46,000 บาท เพราะว่าของเรา 2 เครื่อง 2 ตัวนะคะ ต่อมา เราก็มาตรวจสอบข้างล่างค่ะ มูลค่าก่อนแวต 46,000 บาท มูลค่าแวต 3,220 บาท มูลค่ายอดรวมสุทธิ 49,220 บาทค่ะ เมื่อตรวจสอบความถูกต้องแล้ว ก็ให้เรากด F10 บันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะถามว่าพิมพ์หรือไม่ ในถ้าการทำงานจริงเราจะพิมพ์ แต่ในที่นี้เราไม่พิมพ์ให้กด No ค่ะ ตอนนี้ก็ได้รายการค้าแล้วนะคะ 1 รายการที่เราเพิ่งทำไปเมื่อสักครู่ค่ะ เราจะไม่ทำการบันทึกรายการใดๆแล้ว ให้กด Escape ออกนะคะ Cancel ค่ะ ค่ะ ตอนนี้รายการค้าวันที่ 12 มกราคมก็ทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ